น้ำบริสุทธิ์หรือสูตรทางเคมีว่า H2O นั้น คือน้ำที่มีส่วนประกอบแค่ไฮโดรเจนและออกซิเจน ส่วนมากจะนำไปใช้ในกระบวนการต้มในอุตสาหกรรม หรือเติมในแบตเตอรี่รถยนต์ เช่นที่เราเรียกกันว่าน้ำกลั่นนั่นเอง ส่วนน้ำสะอาดจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น แคลเซียม หรือฟลูออไรด์ซึ่งพบได้ในน้ำฝน น้ำดื่มหรือน้ำแร่บรรจุขวดที่ได้มาตรฐาน การที่เราไม่นิยมดื่มน้ำบริสุทธิ์แทนน้ำสะอาด เพราะอาจจะทำให้เราขาดแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายได้นะครับ แต่สำหรับในช่วงหน้าฝนอาจมีบางคนเตรียมรองน้ำฝนไว้ดื่ม นักวิชาการหลายท่านก็ได้เตือนว่าน้ำฝนอาจมีการปนเปื้อนของสารพิษในอากาศได้ ดังนั้นวิธีง่ายๆที่ทำให้ดับกระหาย พร้อมได้ประโยชน์กับร่างกายแบบเต็มๆ ก็คือการเลือกดื่มน้ำแร่บรรจุขวดที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้ครับ ช่วง Feel So Good สนับสนุนโดยน้ำแร่ธรรมชาติเพอร่า
เอาละครับตอนนี้เรามานั่งพักกันนิดนึงดีกว่านะครับแต่ไม่ได้ให้นั่งพักเฉยๆนะมารายการวันนี้ต้องช่วยกันทำงานนิดนึง
ได้เลยพี่ โอเค
นะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้จะทดสอบความรู้น้องไอซ์นะครับ
ครับ
พี่โอ๊คจะชูภาพขึ้นมา
ครับ
ให้ไอซ์บอกชื่อของสัตว์มีพิษมีโทษเหล่านี้นะครับแล้วก็บอก
ได้
พิษของมันด้วยว่าเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ได้
รวมถึงวิธีการรักษา
ได้ไม่ตลกด้วยโอเค
เอาละครับข้อแรกครับ
มา
1 2 3ตัวนี้ครับ
อันนี้ขอเดาว่าเป็น แมงกะพรุน
ถูกต้องแมงกะพรุนเนี่ยนะครับทำให้เกิดอาการคันเป็นผื่นบวมแดงนะครับเป็นรอยไหม้เลยทีเดียวปวดแสบปวดร้อนมากนะครับบางคนเนี่ยนะครับแผลติดเชื้อเป็นแผลเรื้อรังได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพิษเนี่ยโดนเยอะมากๆอาจจะทำให้เกิดอาการจุกแน่นหายใจไม่ออกนะครับ
ครับ เออ อ่าฮะ โอ้โห
นอนไม่หลับนะครับอ่อนเพลียนะครับเป็นไข้บางรายถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียวแมงกะพรุนเนี่ยนะครับจะมีเข็มพิษอยู่ที่หนวดของมันซึ่งตัวเข็มพิษเนี่ยจะติดมาที่ตัวเราพร้อมกับถุงพิษ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่โดนเนี่ยนะก็จะโดนพิษจากถุงพิษของแมงกะพรุนไปด้วยก็เกิดอาการระคายเคืองปวดแสบปวดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียว
ถือว่าอันตรายมาก
เมื่อเราเห็นเข็มพิษนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คีบออกซะแล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูล้างแผลนะครับใช้ใบผักบุ้งทะเลครับใครมีอาการเยอะนะครับไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลดีกว่า
อ๋อ โอเค
ก็จะมีการทำแผลให้นะครับมียากลับไปทาที่บ้าน
ได้แต่ถ้าบังเอิญเดินเจอหมอโอ๊คขณะที่โดนแมงกะพรุนก็คือไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ครับ ก็จะช่วยเต็มที่นะครับถ้ามียานะครับ อย่างที่สองครับ
ครับ อันนี้หอยเม่น มาก
อาการที่โดนหอยเม่นตำเนี่ยไอคิดว่าเป็นไงบ้าง
ใจไอ้เลยนะไอ้ว่าอันตรายมาก เจ็บ
แน่นอนครับว่าอาการเจ็บแน่นอนเพราะมันมีหนามหักเข้าไปขนาดนั้นนะครับ
ครับอ๋อมันหักตามเหรอ
อาการก็เกิดอาการถูกต้องครับ
เหรอ
เจ้าเข็มของหอยเม่นเนี่ยนะครับมีความเปราะมากเพราะฉะนั้นตำเสร็จแล้วคงไม่ได้ติดตัวเรามาทั้งก้อนแบบนี้นะครับก็จะหักเข้าไปในเนื้อของเรานะครับ
ครับ โอ้ย คือก็ยังฝังอยู่ข้างใน
ใช่มีอาการปวดแน่นอนชาบวมแดงนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเริ่มตั้งแต่30นาทีถึง 4-6 ชั่วโมงเลยทีเดียว
โอ้โห
นะครับที่คิดไว้นะครับ
โอ้โหอันตราย
เวลาโดนหนามหอยเม่นตำเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
คิดว่าต้องคีบออกแล้วเอาน้ำส้มสายชูล้างพี่เหมือนเดิม
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับ
อ่า
คีบออกเนี่ยถูกส่วนหนึ่งนะครับถ้าถอนหนามออกได้ให้ลองถอนดูแต่ส่วนใหญ่จะไม่สำเร็จครับ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะหนามของหอยเม่นเนี่ยเปราะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันมักจะฝังเข้าไปในเนื้อของเราแล้วแตกสลายเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราก็ต้องพยายามทุบให้แตก
ครับ อ้าว
นะครับ
คุณหมอมันดูโหดร้ายมากครับ
มันค่อนข้างโหดนิดนึงพยายามทุบให้แตก
ทุบให้แตกหมายถึงทุบอะไรครับทุบลงไปที่แผล
ถูกต้องครับ
ให้หอยเม่นแตกตัว
ใช่ครับ
โอ้โหคุณหมอครับ
หรือถ้าไปหาคุณหมอถ้ามีเครื่องมือที่ดีอาจจะใช้การคีบออกได้ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดอาการบวมแดงร้อนมากนะครับก็ใช้พวกยาแก้ปวดนะครับหรือว่ายาชาช่วยได้ครับ
ครับ ครับผม ครับผม
คุณหมอก็จะจัดการนะครับฉีดยาหรือให้ยาไปรับประทาน
โอ้ เยี่ยมมากครับคุณหมัอ
ต วต่อไปครับ1 2 3
เห็ดทะเลดอกไม้ทะเลประมาณนี้ป่ะครับ
นี่ก็คือปะการังไฟนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสัตว์ทะเลอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับก็มีพิษนะครับทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้นะ
อืม อืม
ไอคิดว่าถ้าโดนปะการังไฟต้องทำยังไง
ไอ้คงเอาน้ำแข็งประคบอะ ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะมันดูเป็นไฟมันร้อนใช่ไหม
ใช่พี่ในความรู้สึกครับผม
แน่นอนก็สามารถใช้น้ำส้มสายชูล้างได้นะครับแล้วก็อย่าไปจับไปถู
น้ำส้มสายชูนี่มีประโยชน์มาก
มันช่วยได้เยอะอันนี้สิหลายๆคนคิดไม่ถึง
อะไรครับพี่ จากรูปทรงแล้ว มันคืองูทะเล
ครับ ถูกต้องครับเจ้างูทะเลเนี่ยนะครับก็เป็นงูพิษชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นน่ะว่ามันมีอยู่จริงๆอะครับ
แต่มีนะมีอยู่จริงๆนะยิ่งคนที่ไปดำน้ำเนี่ยก็อาจจะมีเจอได้
เหรอเขาก็จะเจออย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับซึ่งมีพิษนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ถ้าโดนกัดแล้วนะครับทายซิว่าพิษมันเป็นยังไง
โอเค ก็ขอให้ตั้งจิตให้มั่นเอาเหรอ <laughs> ก็ถ้าโดนกัดแล้วอะครับคิดว่าก็น่าจะไม่ต่างกับงูบกทั่วไปปะครับก็พิษจะแล่นเข้าสู่หัวใจก็ให้เอาสายออกซิเจนพันตรงนั้น
อืม ครับ ใจเย็นๆครับไปไกลมากเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับงูเนี่ยมีพิษหลายประเภทด้วยกันนะครับแต่งูทะเลเนี่ยมักจะมีพิษเกี่ยวกับเป็นพิษที่ทำลายกล้ามเนื้อครับแล้วก็อาจทำให้หายใจติดขัดหัวใจล้มเหลวได้
<laughs> ครับพี่ ครับผม โอ้โห โอ้ถ้าเล่นกล้ามมันอย่างดีนี่ห้ามลงทะเลเลยป่ะครับ
นะฮะ มันรุนแรงกว่านั้นครับน้องไอซ์ครับไม่ได้เป็นห่วงแต่รูปร่างอย่างเดียวครับคนอะไรวันๆห่วงแต่รูปร่างนะครับ
อ๋อครับพี่ ใช่ครับพี่ เรียกว่าฉลาดจากเบื้องลึกเลยนะครับ
แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าโดนกัดนะครับโอ้โหรีบขึ้นมาจากน้ำเลยนะครับแล้วรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดพยายามจดจำรูปลักษณะของงูทะเลไว้ด้วยนะครับว่าที่กัดของเราเนี่ยสีสันเป็นยังไงลักษณะตัวเป็นยังไงแล้วรีบบอกคุณหมอครับ
ครับผม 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 ได้ โอ้โหในทะเลนะครับคุณหมอ
ผมว่ามองเห็นนะ
ทันเหรอครับ
ครับถ้าไม่ทันจริงๆก็รีบไปโรงพยาบาลไว้ก่อนครับ
อ๋อไม่ได้สีนี้สีเดียวใช่ไหมครับ
มีหลายพันเหมือนกัน
มีหลายสีมาก
ต้องไปติดตามด้วยต้องระวังนะครับอันนี้สิ
ครับ
หลายๆคนพลาดนะดูหน้าตาไม่มีพิษมีภัยครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ครับรู้จักไหมครับ
อ่า อันนี้น่าจะเป็นหอยทะเลครับผม
ครับขอบคุณมากตอบได้กว้างมากเลยทีเดียวนะครับหอยเต้าปูนนะครับหรือว่าที่ฝรั่งเรียกว่า
ใช่ไหมครับ
cone shell นะครับ
อ๋ออ๋อนี่ถ้าพูดหอยเต้าปูงงนะแต่พอตะกี้คุณหมอบอกว่าเฮ้ย conch shell อ๋อเข้าใจอ่ะเข้าใจ
เข้าใจไหม มีพื้นเพเป็นชาวต่างชาติ
<laughs> ชิคาโก
สำหรับหอยเต้าปูนเนี่ยนะครับมีพิษร้ายแรงมากเห็นหน้าตาซื่อๆแบบนี้นะครับเหมือนไม่มีอะไรจริงๆมีเข็มพิษซ่อนอยู่
ครับพี่ ครับผม ครับผม
นะครับ ซึ่งเข็มพิษเนี่ยนะครับจะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทพิษของหอยเต้าปูนเนี่ยร้ายแรงกว่าที่เราคิดนะครับเพราะเป็นพิษที่ก่อให้เกิดอาการกับระบบประสาทโดยตรงด้วยทำให้ตาพร่ามัวนะครับหายใจติดขัดนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ได้ครับ ครับผม ครับผม โอ้โห
เพราะฉะนั้นอันนี้ร้ายแรงมาก
แล้ววิธีการที่จะไปคือแค่โดนตัวเขาเหรอครับ
เห็นอย่างนี้ มันจะมีเข็มพิษต่อยเราได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็น
อ๋อ
สัตว์ทะเลอะไรเนี่ยเขาถึงได้เตือนเอาไว้ว่าอย่าไปจับอย่าไปเล่นมัน
อย่าเข้าใกล้
ถึงแม้จะเห็นเป็นเปลือกหอยธรรมดาตัวเล็กๆลอยอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไปหยิบไปจับ
อ๋อ
จะเก็บมาเป็นที่ระลึกอย่างนี้
ยกเว้นฉลามที่ไปสัมผัสได้เหมือนใน National Geographic
โอ้โหถ้าถึงขั้นจับฉลามเนี่ยนะ
ครับพี่
พี่ก็ไม่รู้จะเตือนอะไรอีกแล้วนะครับ
<laughs> ครับพี่
ถ้าโดนหอยเต้าปูนนะครับก็คล้ายๆกับที่โดนงูกัดก็คือใช้สายยางรัดไม่ให้พิษไหลนะครับแล้วรีบไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเพราะว่า
ขอให้พนมมือ ครับผม อ๋อก็จริง อ๋อ
พิษร้ายแรงมากจริงๆนะครับเอาละครับไอซ์ครับเราได้เรียนรู้กับพิษภัยของสัตว์ทะเลกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับพี่โอ๊ค ก็โอ้โหรู้สึกเลยว่าความสวยงามในท้องทะเลเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เราจะต้องพึงระวังด้วยก็
ใช่
เราเที่ยวบนความปลอดภัยดีกว่าเราจะได้มีความสุขกับการเที่ยวตลอดทั้งทริปอ่า
ถูกต้องไม่ใช่อยู่ดีๆไปหยิบไปจับนะครับไม่ได้นะครับนอกจากเราจะทำให้เขาเสียหายแล้วตัวเราเองนี่นะครับอาจจะโดนพิษภัยจากมันด้วยแล้วก็
ใช่ไม่ได้ ถูกต้องครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องนะไปรับประทานอะไรมั่วๆนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
แย่เลยใช่ใช่ชอบกินของสดแล้วกระโดดลงทะเล
ใช่นะครับ อุ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะอีกเรื่องนึงเลยดีกว่านะครับที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับก็คือเกี่ยวกับการจมน้ำนั่นเอง
ครับพี่ ครับผม โอ้โห
ไอซ์เคยมีประสบการณ์กับตัวเองบ้างไหมครับ
มีครับพี่โอ๊คคือเวลาแบบไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนเนี่ยด้วยความที่เราก็แบบอยากจะแสดงความแบบเป็นผู้ที่แบบเหนือทุกคนเออบ้าพลังก็คือเราต้องไปให้ไกลที่สุดแล้วก็ลึกที่สุดอะไรเงี้ย
เป็นไงครับ บ้าพลังนั่นเองนะครับยังไงครับ คือว่ายออกไปไกลๆ
ใช่หรือไม่ก็แบบบางทีก็กระโดดลงไปจากเรือเพื่อแบบให้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถแบบกระโดดลงไปในน้ำลึกตรงนี้ได้แต่บางทีเราแบบไม่คณากำลังเราเอง
ครับ ครับแล้วเคยจมไหมครับ
เคยเกือบจมเคยเกือบจมก็มีเพื่อนมาช่วยไว้ก่อนแต่ว่าก็น่ากลัวมากเพราะว่าเคยเป็นตะคริวในทะเลด้วยอันตรายมาก
ครับ ครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับถึงแม้จะว่ายน้ำแข็งนะครับแต่ทะเลเนี่ยบางครั้งก็มีคลื่น
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำให้การว่ายทวนกระแสต่างๆเนี่ยนะกระแสน้ำในทะเลเนี่ยมันก็มีความรุนแรงอยู่มากนะครับ
ครับผม ครับผม
เราอาจจะว่ายฝืนไม่ไหวนะครับทำให้เกิดปัญหาแม้แต่กับนักกีฬาว่ายน้ำที่เก่งๆก็อาจจะจมน้ำได้เหมือนกันถ้าพูดถึงนะครับการจมน้ำเนี่ยนะครับในเด็กเล็กๆเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยของการตายที่เกิดขึ้นมากที่สุดในเด็กเลย
อ่า ครับ ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าเรามีวิธีการช่วยเหลือคนที่จมน้ำและมีวิธีการปฐมพยาบาลกันยังไงบ้างมาเลยครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราคอลลาเฮลท์คอลลาเจนบริสุทธิ์ 100%